สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่รักของ Khuninn_family ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้คุณอินจะพาทุกท่านไปดูสถาปัตยกรรมความสวยงามของ สะพานภูมิพลสองนะครับ ณ ตอนนี้ผมอยู่ฝั่ง ปู่เจ้า หรือว่าฝั่ง ถนนปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูความสวยงามของ สะพานภูมิพลหนึ่งและสะพานภูมิพลสองนะครับ วันนี้มีโอกาสดีนะครับ เลิกงานแต่วันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูความสวยงามของสะพานนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากทุกคนทุกท่านกด หัวใจ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Khuninn_family ด้วยนะครับ ไปทุกคน ไปดูความสวยงามของสะพาน ภูมิพลเลยนะครับ สะพานนี้ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ท่านทรงมีพระราชดำริสร้างสะพานเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่รถบรรทุกรถสิบล้อ เพื่อที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่ เขตนิคมอุตสาหกรรมนะครับ นี่แหละครับในหลวงท่านได้ ตระหนักซึ่งสถานการณ์รถติดของกรุงเทพมหานครนะครับ ท่านก็เลยได้มี พระราชดำริริเริ่มในการก่อสร้าง สะพานแห่งนี้เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะครับ อย่างเราๆประชาชนคนไทยนะครับ โชคดีขนาดไหนนะครับ ที่มี ในหลวงท่าน ได้คิดได้ ได้สร้างสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับเราขนาดนี้นะครับ นี่แหละครับ ท่านทรงห่วงใยนะครับ ท่านทรง ทรงคิดถึงหัวอกซึ่งคนที่ใช้บริการทาง คนที่ใช้บริการรถใช้ ถนนนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกเพื่อ หลีกเลี่ยงปัญหาการจราจรของประชาชนของพระองค์นะครับ นี่แหละครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่าน มีความคิดที่ วางแผนที่สุดยอดมากครับเพื่อประชาชนของท่านนะครับ ท่านทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อประชาชนของท่านนะครับ ท่านเล็งเห็น ซึ่งความสะดวกของประชาชน ท่านเล็งเห็นซึ่งความ เป็นอยู่ความเป็น คือความสุขของประชาชนนะครับ นี่แหละครับความสวยงามของสะพานภูมิพลนะครับ ณจุดขณะนี้นะครับ ผมกำลังจะถึง สะพานภูมิพลสองนะครับ สะพานภูมิพลสองนี่ก็จะอยู่ฝั่ง บางยะแพรกนะครับ ฝั่งตำบลบางยะแพรกนะครับผม นี่ความสวยงามนะครับ วันนี้ดีนะครับ วันนี้รถไม่ติดมากนะครับ เวลาขณะนี้ก็อยู่ประมาณสัก บ่ายสองบ่ายสองสามสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับ โดยประมาณ อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ประมาณนี้เลยครับทุกท่าน นี่แหละครับ นี่คือความสวยงาม ของสะพานภูมิพลสองนะครับ ท่านเห็นไกลๆฝั่งนู้นนะครับ จะเป็นตึก สำนักงานอยู่ฝั่ง ถนนพระรามสามนะครับ นั่นแหละจุดมุ่งหมายของผม ผมจะไปที่นั่นนะครับ ผมจะไปแถวๆนั้น เพราะว่าผมพักอยู่ใกล้ๆกับตึกตึกนั้นแหละ ผมเดินทางมาจากการทำงาน ผมเดินทางมาจากสนามบินสุวรรณภูมิ ผมก็ใช้เส้นทางนี้ บ่อยนะครับ แต่ว่าผมไม่มีโอกาส ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ถ่ายรูปถ่ายภาพให้ทุกคนได้ได้รับชมความสวยงามนะครับ วันนี้มีโอกาสดีนะครับ บรรยากาศรถไม่ติด บรรยากาศ ฝนไม่ตกนะครับ แดดไม่ แรงจนเกินไปนะครับ ผมก็เลยถือโอกาสเก็บภาพบรรยากาศดีๆ ในการเดินทางของ Khuninn_family มาฝากให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมไปพร้อมๆกันนะครับ นี่ณจุดจุดนี้นะครับจะเป็นสะพานภูมิพลหนึ่งนะครับ จะอยู่ฝั่งพระรามสามสะพานภูมิพลหนึ่งจะอยู่ฝั่งโซนพระพระรามสามนะครับ นี่ครับ แน่นอนนะครับ ผมก็ใกล้จะถึงบ้านแล้ว นี่แหละครับการทำงานนี่แหละครับการเดินทางของ Khuninn_family ก็จะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะได้เดินทางไปที่ไหนได้เดินทางไป สถานที่ท่องเที่ยวใดๆอื่นใดนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมไปเรื่อยๆนะครับ ผมเที่ยวผมเดินทางไปที่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชม นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์กดส่งกำลังใจให้กับ Khuninn_family ด้วยนะครับ นี่ตอนนี้ผมกำลังจะเชิดหัวลง สู่ถนนพระรามสามนะครับ การจราจรวันนี้ค่อนข้างที่จะ สะดวกสบายนะครับ เส้นนี้นะครับถ้าหากว่าเราเลี้ยวซ้ายเราก็สามารถไปทาง คลองเตยถนนพระรามสี่นะครับหรือไม่ก็ต่อเนื่องไปยันถนนสุขุมวิทแยกอโศกได้นะครับสะดวกสบายนะครับในยาม ที่รถติดในยามที่ ต้องการ เดินทางไปโซนสุขุมวิทนะครับ โดยที่เราวิ่งผ่าน มาทางสะพานภูมิพล นะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงแยกพระรามสามแล้วก็ตรงต่อเนื่องไปเลยยันถึง คลองเตย พระรามสี่ แยกอโศกสุขุมวิทนะครับประมาณนั้นถ้าเกิดใครต้องการเดินทางมาฝั่งนี้ก็สะดวกสบายมากนะครับสะดวกสบายมากๆครับผม แต่ Khuninn_family ผมนี่จะเลี้ยวขวานะครับเพื่อที่จะไปทางบ้านพักนะครับบ้านพักผมจะอยู่ใต้สะพานภูมิพลที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นี่แหละครับ ก็จะสะดวกสบายมากๆถ้าเกิดผมเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิเพื่อที่จะกลับมาพระรามสามเพื่อที่จะกลับมาโซนบ้านพักนะครับ นี่แหละครับ นี่ผมจะหลุดไฟเขียวไหมเนาะ หวังว่าจะหลุดนะครับ อ้อหลุดครับผมโอเคครับผมสุดท้ายนะครับท้ายที่สุด คุณอินต้องกล่าว คำลาก่อนนะครับฝากทุกคนทุกท่าน กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับ Khuninn_family ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลารับชมขอบคุณทุกท่านที่ส่งกำลังใจ สุดท้ายนี้คุณอินต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ